เอาแหละในที่สุดก็เก็บ candy ครบ 900สักทีซื้อเลยนี่อาชึบเรียบร้อย โอ้โห NJ ฉันได้มาแล้วอาชีพแม่มดที่เพิ่งมาใหม่วันนี้ตั้ง 900 candy เลยนะ
ว้าวยินดีด้วยชิกกี้อือฮึแล้วยังไงต่อนะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ เฮ้ยบนหัวของเธอน่ะมันอาชีพจะเฮ้ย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 โอ้โห
อืม โอ้ยจุ๊บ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  ไม่เห็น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 
เห็นเห็นเห็นเลยเห็นเลย โอ้โห my god เธอก็ได้แล้วเหมือนกันสินะ อาชีพ The Witcher
ใช่แล้วฉันได้อาชีพแล้วเด้อ
แค่นั้นยังไม่พอเอ็นเจโอ้โหฉันเห็นแล้วนะเธออัปเกรดเป็นเลเวล3แล้วเหรอ
จ้า ตกใจหมดเลย เสมอมาอยู่แล้วตกใจทำไมชิกกี้ไม่เห็นน่าแปลกใจตรงไหนเลย
โอ้โห เธอนี่ใช้ Robux มาล่ำปะเหลือจริงๆให้ตายเถอะพวกใช้เงินแก้ปัญหาไปดีกว่า
แน่นอนอยู่แล้ว เอาเฮ้ยชิกกี้
เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตามสัญญาเรากลับมาอีกหนึ่งคลิปในวันนี้
ใช่แล้ว
ซึ่งเราก็จะมาเล่นอาชีพใหม่ล่าสุดให้ดูเลยนั่นก็คืออาชีพ Witch The Witch นั่นเอง
มาหมูแดงหมูแดง
ไม่ใช่หมูแดงแม่มดต่างหากเรา
แม่มดใช่แล้ว
เอาแหละมาดูกันดีกว่าว่าอาชีพนี้ทำอะไรกันได้มั่งครับทุกคน
เหยียบหัวเลย
นี่เลยโอ้โห
ไม่
เดี๋ยวนะเอ็นเจเธอเหยียบหัวฉันอยู่ เฮ้ยมาเข้าเรื่องได้แล้วนี่อาชีพ Witch ตรงนี้มีเขียนไว้ว่า Event ด้วยนะครับผมเป็นอาชีพแบบว่าพิเศษหมดช่วงนี้แล้วก็น่าจะไม่มีแล้วหรือเปล่า เอาเป็นว่ามาดู skill กันดีกว่า skill นะครับเหมือนจะเป็นการโยน potion ใส่ศัตรูเพื่อทำ damage หรือทำให้ติดสถานะแปลกๆนะครับผม
ว้าว
เกิดมาพร้อมกับ Witch's Potion หรือน้ำยาของแม่มดนั่นเอง
โอ้ยมันจะขนาดไหนกันเชียว
ส่วนเลเวล2เลเวล3ฉันไม่อ่านแล้วกันเพราะว่า เธออัปเกรดอยู่คนเดียวฉันไม่รู้เรื่องด้วย
เฮ้ยชิกกี้
โอ้ยหยอกหยอกหยอกนี่เหมือนว่าเลเวล2เนี่ยจะทำให้ฮิวเพื่อนได้ด้วยนะ ด้วยน้ำยาเนี่ย ส่วนขั้นที่3เนี่ย อันนี้ฉันไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง แต่เหมือนว่าเอฟเฟกต์ของ potion ทั้งหมดอ่ะมันจะติดสถานะ light poison ด้วยนะ
Light poison เหรอพอยสว่างโปดพิษสว่างโปด
พิษแสง พิษแสงพิษสว่างโปดอะไรไม่รู้ไปดูกันดีกว่า NJ ว่าจะเป็นยังไง
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย Let's go baby
Let's go bro พวงกุญแจชิกกี้เอ็นเจกวางเด๋อสามารถสั่งซื้อได้แล้วที่ลิงก์ Shopee ด้านล่างเลยนะครับทุกคน เอาแหละเข้ามาในเกมแล้ว โอ้โห อาชีพนี้มาพร้อมกับนี่เลยอ้าว
นี่ <laughs> ฉันก็นายหยิบพลาดเหมือนกันเลย
นี่เลยน้ำยาโอ้โห
นี่ ฉันอยากรู้ว่าใช้แล้วหมดไปหรือเปล่าอ่ะ
อยากรู้ก็ต้องลองดูเอ็นเจ
เฮ้ย
พระเจ้า
บอกเลยชิคกี้ไม่เหลือแล้ว
เอ้า เฮ้ย โอ้โห หมดขวดเลยอะ
แล้วเติมยังไงอ่ะ
แล้วไง เฮ้ย reload ได้เอ็นเจเหมือน reload ปืนเลย
นี่โหลดได้เหรอ
ใช่แล้วแต่ว่า โอ้โห reload นานชะมัดเลยอะ
โอ้โห อย่างนี้เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
เหมือนเติมน้ำยาอะไรประมาณนั้นอะเอ็นเจ
ว่าแต่น้ำยานี้ทำไมอ่ะ
ก็เหมือนว่าถ้าเธอโยนใส่ฉันมันก็จะฮิวฉันด้วย ส่วนถ้าโยนใส่ศัตรูเดี๋ยวลองปั๊บโอ้งนี่ โอ้โห
โอ้
ติดไฟติดไฟ
โห ติดพิษติดพิษนั่น
โอ้โห ของฉันติดไฟเอ็นเจ
โอ้โหสุ่มนี่นา
ใช่แล้วเป็นเอฟเฟกต์แบบสุ่มไหนลอง โอ้เดี๋ยวนะ มันต้อง reload นี่นะ โอ้ยเป็นอะไรที่เจ๋งอยู่เนี่ยเดี๋ยวลองแล้วนี่โอ้โหตายเลยกระต่าย
แบบนี้นะชิกกี้ถ้าโยนใส่แบบพวกสัตว์ที่มาเป็นฝูงเช่นหมีกับหมาป่าเนี่ยโอ้โหน่าจะโกงน่าดู
โอ้จริงด้วยถ้าเป็นแบบนั้นน่าจะ OP อยู่นะโจมตีเป็นหมู่อะแต่ว่าต้องอย่าลืม reload ไว้อะ NJ เพราะว่ามัน reload นานอยู่นะ
โอเคเข้าใจแล้ว
เอาแหละกระต่ายโอ้งโดนเข้าไปโอ้ยเมื่อกี้ที่โดนอะไรไม่รู้อะ
ทำไมเหรอ
ทีเดียวกระต่ายตายเลย
เฮ้ยสงสัยจะ headshot หรือเปล่าโดน headshot เขาให้
แต่ละครั้งเนี่ยมันแบบว่าเหมือนเอฟเฟกต์จะแตกต่างกันด้วยนะฉันไม่รู้ว่า
อ๋ออย่างที่เขาบอกว่ามันสุ่มสินะ
มันสุ่มใช่ใช่ไหนลองอีกรอบ นี่โอ้โหตัวติดพิษโอ้โหแป๊บเดียวตาย
แป๊บเดียวตายเลย
ใช่แล้วแบบว่าขวดเดียวตายเลยกระต่ายแสดงว่าเอฟเฟกต์มันก็รุนแรงอยู่นะเอ็นเจ
เจงแจว เอาล่ะงั้นฉันจะลองโยนใส่หมาป่าดูบ้างมาเลยนี่แน่โอ้ยติดไฟอุ้ย burn baby burn
เป็นไงล่ะมีสถานะติดไฟด้วย
ใช่ได้ไปครึ่งหลอดเนี่ย
โอ้ยแต่ฉันชอบลืม reload จังเลยอะ reload น้ำยา
ก็นั่นเลย <laughs> reload น้ำยาแปลกชะมัดเลยอ่ะ
เอาแหละเอาไปนี่โดนเข้าไปโอ้โห
อุ้ยได้กระเป๋ากลางแล้วเอาละ ตายเสียดายนะไม่ได้แบบว่าตายแบบ
นี่โยนเข้าไป
ถ้าตายเป็นไฟเราจะได้กินเนื้อสเต็กย่างกัน
ใช่แล้วแต่เป็นแบบสถานะแบบสุ่มซะงั้นนะเอ็นเจ
ก็นั่นนะสินายคิดว่าอัปเดตรอบหน้าชิกกี้จะมีให้ใช้ candy อีกไหมอ่ะ
โอ้ก็มีความเป็นไปได้นะ เอ็นเจ มันก็ยังแบบว่าอยู่ในฮาโลวีนนะ
เฮ้ยแล้ว candy จะไม่เหลือหมดตูดเลยอ่ะ
ใช่ไหมฉันก็ไม่เหลือแล้วเหมือนกัน
<laughs> พวกเราสวยละสิ
เอาแหละเดี๋ยวเติมแคมป์ไฟก่อนนี่
มืดชะมัดเลยโอ้นายเติมแคมไฟไวชะมัดเลยอะชิกกี้
แน่นอนล่ะ
วันนี้นายครับแผนที่เราด้วยเหรอ
ใช่แล้วแหละ
ว้าเพิ่งพาได้น่าเหลือเชื่อ
เอาเฮ้ยทำไมพูดอย่างนั้นนะ
เอาล่ะฉันเจอนางฟ้าแล้ว ประเด็นคือเมื่อกี้ฉันเพิ่งได้สิ่งที่เรียกว่าเทียนมาด้วยเอาล่ะคุณนางฟ้าขอของหน่อยเฮ้ยนางฟ้าหลอกฉันชิกกี้นี่นางฟ้าตัวปลอม
นี่ฉันกำลังเมามันกับการแบบว่าใช้สิ่งที่เรียกว่าน้ำยา potion อยู่
ฉันแค่แวะมาเฉยๆโอ้ยโอ้ยเดินชนนี่เดี๋ยวฉันล่อมาเป็นฝูงเลยแบบนี้มาสิเดี๋ยวฉันก็จะปะปุ้งติดพิษคู่ เป็นไงล่ะเจ็บละสิ โดนไปอีกทีนึงติดพิษติดไฟนี่นาไฟโอ้ได้จริงด้วยชิกกี้มันสุกแล้วโอ้โหอาหารพื้นบ้านโอ้ยจู่ๆก็หายไปเลยอ่ะ
อะไรหายเหรอเอ็นเจ
ฉันปาขวดไปแล้วหมาป่าก็หายไปเลยหายแบบที่ไม่ใช่ตายแบบหายไปเฉยเลยอ่ะ
อ๋อมันตอนเช้าพอดีหรือเปล่านี
อ๋อเป็นไป่ได้เย
ใช่ไหมล่ะ
เอาล่ะถ้าจะมาลองใช้ขวดนี้ที่ดงเด็กดูดีกว่า
อ๋อไปช่วยเด็กสินะ
ใช่น่าทำนี้เลย
นี่น้ำยานี่น่าจะเจ๋งแจ๋วกับแบบว่าใช้กับศัตรูเป็นหมู่จริงๆแหละ
มาเลยพวกนี่โอ้โหสุดยอดชิกกี้โดนไป3เลยอ่ะมาเลยมานี่เจออีกหน่อยนึงเป็นไงปุ้งโอ้โหอย่างนี้ได้กินอาหารพื้นบ้านโอ้โหเรียบร้อยอร่อยเหาะไปเลยไม่ต้องมีอาวุธก็ได้ ปลาแบบนี้ยังโดนเลยคิดดูระยะมันก็กว้างอยู่นะชิกกี้
ระยะมันกว้างอยู่เอ็นเจเฮ้ยแต่ฉันอยากลองโดนเธอโยนใส่อะมันจะฮิวฉันไหม
อ๋อจริงด้วยแฮะ
แบบของเธอเป็นเลเวล2แล้วมันบอกว่ามันจะฮิวเพื่อนด้วยนะ
จริงด้วยเอาล่ะงั้นนายอยู่ไหนอ่ะ
ฉันอยู่ที่บ้านเลย
โอเคฉันมาช่วยเด็กก่อนแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ยมัวแต่เล่นน้ำยาฉันลืมเรื่องการขยายแคมป์ไปเลยอะ
โอ้โหไม่ได้นะชิกกี้ฉันเองก็ด้วยเนี่ยให้ตายเถอะ
<laughs> เอาละเติมก่อนโชโชโชนี่เป็นไงไวไหม
เอ้ยไวอยู่นะมาแล้วจ้าว่าแต่นายอยู่ที่แคมป์นายก็ไม่บาดเจ็บนะสิชิกกี้
ฉันยังครึ่งหลอดอยู่เลยฉันเกือบตายหลายรอบแล้วเมื่อกี้นี้
อ๋ออย่างนั้นเลย
นี่ไงเลือดของฉันยังไม่เต็มมาตอนเนี้ยเธอต้องลองแล้วแหละฉันอยู่ตรงนี้
ฉันหานายไม่เจอ
โยนมาเลยโยนใส่ฉันมา
อยู่นิ่งๆปุ้
โดนไหมเนี่ย
ง ทำไมมันขึ้นหัวใจที่ฉันน่ะ
เอาเฮ้ยนี่ถ้าฉันโยนใส่พวกเราเองล่ะเป็นไงไม่เห็นมีอะไรเลย
ฉันไม่เห็นเลยว่านายโยนมาชิกกี้
อ๋อนั่นสินะไหนเธอลองโยนใส่ฉันอีกรอบได้ไหมอะ
เดี๋ยวรอก่อนนะมัน reload อยู่อ่ะโอเค1 2 3ปุ้งเนี่ยขึ้นเป็นรูปหัวใจ
เอ๊ะแต่ฉันไม่ได้ฮิวนะ
หมายความว่าฮิวฉันเองนะสิอย่างนั้นน่ะ
ฮิวตัวเองอย่างนั้นเหรอ
แปลกชะมัดเลยมันควรจะฮิวเพื่อนไม่ใช่เหรอ
เออแต่ฉันไม่เห็นแบบว่าขวดแตกหรืออะไรเลยนะเอฟเฟกต์น่ะ
เอาอย่างนั้นเหรอ
เอหรือมันอาจจะ bug อยู่หรือเปล่า
บักอีกแล้วเหรอโอ้โห บักอะไรมากมายขนาดนี้อ่ะ
เออช่างเถอะรีบขยายแคมป์ดีกว่าเอ็นเจ
จัดไปเลยชิกกี้อุ้ยพูดแล้วได้โอ้โหนี่เลยฉันได้มาแล้วถังน้ำมันฉันจะลากหมีมาเป็นลากหมีลากหมามาเป็นฝูงเลยแล้วก็ใช้เจ้านี่มาโดนไปหน่อยสิล่ะ เป็นไงล่ะ
เฮ้ยคาถาอะไรอะเอ็นเจมันโดนไปหน่อยศิลาคืออะไรอะ
<laughs> มาโดนไปหน่อยสิล่ะ เป็นไงเจ็บเจ็บเลยสิเจ็บเลยทำไมเจ้าตอนนั้นไม่เป็นอะไรเลยมาปะอัลฟาเปิงน้ำยาโอเคเฮ้ยเอาจริงมันก็โกงอยู่นะชิกกี้
โกงเอาเรื่องอยู่เอ็นเจมันค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะเนี่ย
นี่เน้นลากเป็นฝูงแล้วก็ปาไปรวดเดียวโอ้โดนเป็นหมูสุดยอดแต่ถ้า reload ไวกว่านี้นิดนึงก็ดีนะ
นั่นสินะตั้ง900เลยนะเนี่ย
ก็นั่นนะสิ900 candy โอ้โหไม่ได้มาง่ายๆนะคะว่าแต่เสียงอะไร
เสียงเจ้านี่มันกำลังไล่ฉันอยู่เนี่ยเจ้าเนี่ยเจ้าแพะปีศาจอุ้ยแพะไล่แพะไล่นี่แน่โยนใส่ช้างแมมมอสเป็นไง
ว่าแล้วเจียว โอ้โห <laughs> ชิกกี้นายโยนใส่ช้างแบบมอดโหดเกิน
ใช่แล้วจะมาลองของถึงนี่เลยนะรู้เปล่า
ไหนฉันขอแวะไปดูหน่อยสิน่าช้าพอดีเลยโอ้ยตายเหอะหิวข้าวแล้วเนี่ย
ใช่ฉันก็หิวเหมือนกันกลับมาหาฟักทองกินก่อน
ส่วนฉันจะกินแครอทตามทางนี่ก็แล้วกัน
โอ้ฉันเห็นเธอถือขวดสีเขียวแบบเปล่งประกายมากเอ็นเจ
นี่เอาไปเลยโอ้ยเกือบเต็มมาชิกกี้
โอ้ยแคมป์เกือบเต็มเอ็นเจ ไปหาไม้มาใส่เพิ่มโอ้โอเค่
ก็นี เรียบร้อยหมดกันบอกเลยเก้าอี้ฉัน
เอาเฮ้ยเธอโยนเก้าอี้ใส่แคมป์ไฟอย่างนั้นเหรอ
ใส่ไปเรียบร้อย
ให้ตายเถอะ
โอ้ชิกกี้นี่เราไม่ได้เก็บเหล็กกันมาเลยเหรอ
ไม่มีเลยอย่างนั้นเหรอ
ไม่มีเลย
เอ๊ะเมื่อกี้นี้ฉันเก็บมาอยู่นะ
เอาละสร้างเข็มทิศมาแล้วไปช่วยเด็กคนที่สองดีกว่าด้วยน้ำยาอเนกประสงค์จากแม่มดน้อย ABC
แม่มดน้อย ABC คืออะไรอะ NJ
เอาเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เนี่ยก็ต้องเลี่ยงๆเอาไว้
อุ้ยวันนี้แบบว่าฟักทองเกิดเยอะมากเลยอะ
อุ้ยนายเก็บมาเลยนะ
ใช่ฉันเก็บใส่กระเป๋าไว้มีคนชอบแอบลักลอบไปกิน
ใครกันนายนั่นแหละฉันไม่ได้แอบกินสักหน่อย
เธอยักยอกไว้คนเดียว
ฉันไม่ได้ยักยอกโอ้ยชิกกี้ฉันเจอ
เจออะไร
เจ้าพวกเขาทิสนะสินี่เดี๋ยวฉันจะโยนจากตรงนี้ไปนู่นให้ดูปุ้มปุ้งโอ้โหโคตรแม่นเลย
โอ้โห
โอ้ยถึงก็ต้องอุทาน
เดี๋ยวนะมันแบบว่ามันโยนได้ไกลมากเลยใช่ไหม
โยนได้ไกลมากเลยชิกกี้
ปิ้ว
อุ้ยอะไรขวดแดงๆเฮ้ยทำไมฉันเห็นนายโยนขวดสีแดงอะชิกกี้
นี่โอ้โหเป็นไง ใช่แล้วคนอื่นจะเห็นของเราเป็นสีแดงก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แปลกๆ
ใช่มันยังบักอยู่เลยมั้งฉันว่าเอาอะไรไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันช่วยเองนี่เป็นไงล่ะโดนตัวเดียว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แบบนั้นแหละ
โดนไปสองตั่ว
นี โดนไปหนึ่งตัวทำไมฉันโดนโยนโดนน้อยจัง
ทำไมโดน <laughs> ลากออกเรียบร้อยแล้ว
นี่ โอ้
โดนไปอีกทีหนึ่งแน่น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 ่
โหแน่นๆเลยเมื่อกี้ นี โอ้โหไฟลุกไฟลุกได้กินเนื้อย่าง
ไฟลุกโอ้ยอย่างนี้ได้กินเนื้อย่างแน่นอน
เนื้อย่างเนื้อย่างเนื้อย่างเงียมโอ้โห
แง้มแง้ม ชิกกี้ข้างหลังนายเรียบร้อย
เอาแหละไหนดูซิหมีมันจะรับแรงกระแทกของ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยรอดไปโดนเลยอ่ะชิกกี้
อะไรฉันดูไม่ทัน
ฉันปาขวดลอดช่องลอดตรงกรงไปอยู่ข้างหลังทะลุไปข้างหลังเลย
โอ้โหโหดเกิน
เอานี่โดนโดนโอ้โหเจ็บเจ็บเลยส
นิี่โอ้โหแกล้งหมีแกล้งหมีสุดๆนั่นสิเอ็นเจ
เหมือนคนรังแกหมียังไงก็ไม่รู้อะชิกกี้
โยนเข้าไปโยนเข้าไป
บอกเลยโดนอีกแล้ว
นี่ติดพิษเข้าไป
โว้ย
โยนเข้าไป บอกเลยว่าฉันเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโหดขนาดนั้นเท่าไหร่ในตอนที่แบบสู้ตัวตัวเนี่ยเอ็นเจ
ก็นั่นน่ะสินะชิกกี้รู้สึกวิ่งเหนื่อยอยู่นะเนี่ย
นี่ขนาดเราโยนลุมหมีกันสองคนนะเนี่ย
แต่ถ้าเรื่องเป็นฝูงนี่คือต้องยอมจริงๆ
ใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่าแบบว่าศัตรูมาพร้อมๆกันหลายตัวเนี่ยมันก็คุ้มอยู่นะ
ใช่แล้วแต่ว่าในราคาตั้ง900 candy เลยเหรอฉันรู้สึกว่ามันแพงไปหน่อยนะคะพี่
ฉันก็คิดเหมือนกัน <laughs> 900 candy ที่เก็บเป็นหลายชั่วโมงเลยนะจะบอกให้
ก็นั่นนะสิโหย 4-5 ชั่วโมงเลยนะเก็บมาเนี่ย
เอ๊ะต้องบอกว่ามันเป็นอาชีพสำหรับสายฟรีไง NJ
อ๋ออย่างนี้นี่เองโอ้ยถ้าอย่างนั้นก็คุ้มอยู่นะ
ใช่แล้วเพราะว่ามันฟรีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันเติม
เพราะอะไร
Robux ซื้อไม่ได้ยังไงล่ะ candy น่ะ
ใช่แล้วโอ้ยใครอยากได้อาชีพนี้นี่ต้องเล่นตาเหลือกเลยนะบอกเลย
แล้วไม่รู้ด้วยนะว่าแบบว่าอีเวนต์หมดแล้วมันจะหายไปหรือเปล่าอะในหน้าร้านค้า
ฉันคิดว่าพออีเวนต์หมดก็
เฮ้ยเอ็นเจโอเค
โอ้ยโดนกัดสี่ตัวสี่ตัวสี่ตัว
โอ้โหอะไรแล้วน่ะ
ฉันอยากเลย
นี่เอาไปกินเลยโอ้โหเป็นไงเป็นไงโหดไหมโหดไหม
โอ้ย โหดโหดโหดเลยสุดยอดไปเลยโดนตายแน่ตายโอ้ยชิกกี้สวยละ
โอ้ยจะตกกับดัก โยนเลย โอ้ my god เธอจะเบรกทำไมเอ็นเจ
ฉันสะดุดนะที่พื้นต่างระดับมาชิกกี้ฉันสะดุดอ่ะ
อ๋อโอเค
ช่วยด้วย
เธอเนี่ยนะโอ้โหของกระจัดกระจายหมดเอาแหละเดี๋ยวฉันช่วยเด็กกลับไปเองไม่ต้องห่วง
โอเคฝากที่เหลือด้วยงั้นเดี๋ยวฉันเฮ้ยนายเก็บของใช่ไหมหรือเปล่าฉันเก็บถังน้ำมันไว้อยู่นะ
ฉันเก็บมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วง
โอเค รอบนี้แต่ฉันไม่พลาดแน่เมื่อกี้แค่สะดุดพื้นต่างระดับเฉยๆเอาล่ะชิกกี้ฉันเจอบ้านพยาบาลด้วย
เยี่ยมเลยจะได้มี bandage ไว้ใช้กันสักที
อ๋อสะดุด <laughs> ไม่ฉันไม่ตายฉันไม่ตายฉันหยอกเล่นพื้นต่างระดับทำอะไรฉันไม่ได้หรอกบอกเลย
โอ้ยเอ็นเจ
กลายเป็นเนื้อย่างให้ฉันซา
โอ้ยเอ็นเจแคมป์เกือบจะเต็มแล้วนะเนี่ยอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวเหรอ
แต่ฝนมันดันตกซะได้ให้ตายเถอะ
อ้าวปาขวดทิ้งซะงั้นฉันเริ่มสับสนแล้วชิกกี้เอาล่ะตอนนี้ฉันมีสิ่งที่เรียกว่า bandage แล้วเพราะฉะนั้นสบายใจได้
เยี่ยมเลยแล้วก็เหมือนว่าเด็กคนต่อไปจะอยู่แถวๆนี้นะเอ็นเจเฮ้ยเจออะไรอ่ะ
อุ้ย ตกใจหมดเลย จู่ๆเจ้าหมาป่าก็เดินเข้ามาข้างใน
นี่เลยตามฉันมา
เอานายอยู่ใกล้ๆฉันเหรอ
ใช่แล้วแหละฉันกดเข็มทิศมาน่ะ
ชิกกี้นั่นเพื่อนนายเหรอ
เพื่อนฉันอะไรเหรอ
เยอะจังเลย
อุ้ยโอ้โหตามกันมาเป็นขบวนเอ๊ะแล้วทำไมถ้ำนี้มันไม่มีหมีกันหน้าถ้ำอ่ะเอ็นเจ
หมีหายไปไหน
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย
หมีหลอก
โอ้ยนี่นายว้า
โอ้ไม่นะเอ็นเจ
ไม่รู้ว่ามีใครตามหลังมาอยู่ด้วย
เฮ้ยฉันจะตายเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ได้นะชิกกี้ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเราฟ้ามันจะผ่าไหมอ่ะ
ไม่ผ่าหรอกนายเชื่อใจฉันสิฉันพูดแล้วฟ้าไม่ผ่าหรอก
เออโอเคไม่ผ่าก็ไม่ผ่าฉันจะเชื่อใจแล้วกันนะนี่แหละโอ้โหโยนไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้อุ้ยเดี๋ยวนะเสียงอะไรอะ
เพื่อนมาหาชิกกี้
ไม่เอาเพื่อนตัวนี้ได้ไหมอะโอ้ my god เอ็นเจ
เอาฉันกลับไปด้วย
เอ็นเจขึ้นมาแล้วโอ้ my god โอ้จะตายจะตายเฮ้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 ย
โอ้ยไม่นะชิกกี้ แต่ทำได้แต่ทำได้ฉันจะเป็นตาให้นายเองตรงไปเลยตรง้
ไป เอ็นเจ โอ นี่มันอาชีพแม่มดยังไงเนี่ยลำบากจัง
แม่มดกำลังโดนล่าแม่มดอยู่ละตอนเนี้ย
อ๋อเราเป็นแม่มดกันสองตัวแล้วก็โดนล่าแม่มดใช่ไหม
ใช่แล้วประเด็นคือที่แคมป์ก็ไม่ปลอดภัยด้วยนะชิกกี้โดนบุกแคมป์อยู่เนี่ย
เฮ้ยจริงด้วยเฮ้ยแต่ว่ามันก็น่าจะปลอดภัยกว่าข้างนอกหรือเปล่า
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้น
แล้วฉันไม่ได้เก็บ bandage เธอมาเอ็นเจ
เอาแล้วฉันจะขึ้นมายังไงอ่ะ
ไอ้ตายเด้อโอ้โหโอ้โหดูสภาพ
ไม่เป็นไรจำได้อยู่ว่าอยู่หน้าถ้ำเด็กคนที่3
แล้วเราจะทำยังไงต่อดี
โยนฉันเข้าไปเลยชิกกี้
โยนเธอเข้าไปไปเลยเจ
ว้ายหลุดสไกลเลยมันไม่ใช่ในแคมป์ชิกกี้ฉันอยู่ข้างนอก
เอาให้ตาย โอ้ทำไมมันทุลักทุเลอย่างนี้เนี่ยไอเจเข้าไปสู้กับมัน
มาจะสู้ฉันสู้ด้วยใจโอ้ยชิกกี้เลือดในติ่งมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวฉันขอเติมเลือดก่อนโอ้ยนี่ไม่เป็นไรฉันมี potion เอ็นเจอย่าลืมสินี่ สู้ระยะไกลแบบนี้ชิวๆนะ
ฉันเชื่อว่านายทำได้ชิกกี้จากระยะสายตาแล้ว
ทำได้เนี่ย แน่นอนอยู่แล้วนี่เป็นไงล่ะ
อุ้ยคุ้มมากเลยอ่ะถ้าเกิดมาเป็นฝูงนี่ก็สุดยอดเลยอ่ะ
ใช่แล้วชิวๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่เรียบร้อยโอ้โหเดี๋ยวนะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนั่นกลายเป็นกระต่ายเอ็นเจ
เฮ้ย
นี่เขาติดกลายเป็นกระต่าย
ชิกกี้เนี่ยโหดร้ายมากเลยอ่ะ
แต่ฉันชอบลืม reload potion นะ
ชิกกี้ในป่าได้แล้วนะตอนเนี้ย
มันยังไม่มีในขวดฉันอะ
เอาฉันเห็นนายถือสีเขียวๆอยู่
นี่โอ้โหมันกระเด็นเลยเอ็นเจเห็นไหม
ฉันเห็นหนูแล้วตายเป็นเทียนสามแท่ง
โอ้โห drop ทุกตัวอะไรเดี๋ยวฉันจะเอาเธอกลับไปชุบอุ๊ยเดี๋ยวนะแวะแลกของก่อน อุ้ยโอ้โหปืนลั่น
<laughs> ระวังฟ้าผ่านะชิกกี้
ไม่ต้องห่วงเลือดฉันเต็มแล้วไปเอ็นเจเราจะกลับไปช่วยเด็กพร้อมกัน
ได้เลยโอ้ยแบบนี้ก็สบายเหมือนกันนะฉันไม่ต้องฟื้นมาก็ได้เอาจริง
ไม่ได้สิโอ้โหเป็นแม่มดเหมือนกัน
เงยเหมือนลอยเนี่ยแม่มดของแท้ต้องลอยได้อย่างนี้แต่ว่าลอยคอหักอย่างนี้ไม่ได้นะ
งั้นเธอล่วงหน้าไปก่อนเลยก็ได้เอ็นเจฉันว่านะ
ยังไงเหรอเฮ้ยโอ้โห โยนกันอย่างนี้ได้ยังชิกกี้ทำอย่างนี้ได้ยังไง
ไปเลย เธอไม่ยอมเดินเองช่วยไม่ได้
นายหาเจอหรือเปล่าโอ้ย
นี่เลยถึงแล้วถึงแล้วเอาแหละไปก่อนเลยเอ็นเจ
อีกนิดเดียวชิกกี้ โอ้ยโดนพื้นต่างระดับอีกแล้วว่ะ
มาแล้วนี่อันนี้นี่ชึบชึบชึบ bandage ชุบก่อนเลยอย่างแรกขึ้นมาช่วยฉันเร็วเอ็นเจ
ข้าได้กำเนิดมาแล้วตายซะจะพวกหมี
โยนเข้าไปเลยนี่โหโอ้เมื่อมีไฟ นี่
สุดยอดเอาไปอีก
เอาไปกินนี่โอ้โหรุนแรงรุนแรง
อุ้ย อย่างนี้ได้กินเนื้อย่างแน่ฉันว่าปุ้งรับไปอีกดอกหนึ่ง
อันนั้นอะไรอะพิษเหรอพิษนี่โดนเรียกไปอีกขวดนึง
ปิด เฮ้ ย
เรียบร้อยแล้วนี่
ตกใจเลยได้กุญแจมาแล้วชิกกี้อุ้ยโหดมากเลยนะถ้าอยู่กันสองคนเหมือนจะกดพลาดอะไรนิดหน่อยอุ้ยของดีของดี
อะไร เก็บเด็กใส่ถุงก่อนเลย
เปิดกล่องก่อนเลยตุ้มโอ้โหได้ไฟฉายใหญ่
แวบโอ้ฉันได้บูปิน
ว้ายได้ของกระจอกจังเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้โหบูปินไม่กระจอกนะไอ้เจเอาไหนฉันกลับแคมป์โอ้เดี๋ยวนะกลับไม่ได้สิเราต้องหาเชื้อเพลิงเพิ่มเอ็นเจ
นี่เลยฉันกำลังมาหาเชื้อเพลิง
อีกนิดเดียวแคมป์ก็จะเต็มแล้ว
ฉันว่าเราน่าจะได้เจอถังน้ำมันเยอะๆอยู่นะแต่แถวเนี้ย
โอ้โหเจอขวานแดงด้วยจังหวะนี้
อุ้ยนายก็โชคดีจังเลยอ่ะว้ายตกใจพี่ฮับใจเย็นหมาป่าติดกับดักห้อยตรงแต่งเลยชิกกี้โอ้นี่ อย่าโดนหมาไล่กัดในบ้านโดนหมาไล่กัดในบ้าน มาเป็นอาหารให้ฉันซะดีๆโอ้โหเป็นอาหารจริงด้วย
ว่าแต่จนถึงตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้นะว่าเลเวล3ของอาชีพที่เราเล่นอยู่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ Light Poison คืออะไรอะ
อันนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะชิกกี้เดาไม่ออกเลยอะว่าไหนเป็นอันไหนกันเนี่ย
เธอจะต้องลองโยนขวดใส่พวกศัตรูแล้วดูว่ามันมีแบบว่าพิษแบบแปลกๆหรือเปล่าอะ
ฉันตอนนี้ที่เห็นก็คือมีพิษที่เป็นพิษแล้วก็มีไฟแล้วก็มีที่โยนไปแล้วศัตรูหายไปเลยอ่ะนี่แน่ อันนี้เป็นไฟ นี่แน่
อุ้ย
อันนี้ก็ยังเป็นไฟอยู่
ของฉันก็มีพิษเหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิ
เพราะฉะนั้นน่าจะไม่ใช่พิษธรรมดา Light Poison คืออะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะนายได้ถังแก๊สบ้างหรือเปล่าชิกกี้
ได้มาอยู่นะ
โอ้ยมากัดฉัน
โอ้ย
โดนเหมือนกันเลย
หมาไม่ใช่กัดแล้วนี่ลุมกระทืบแล้วแบบเนี้ย
โอ้ ยเฮ้ยเรามีของโหดขนาดนี้นายจะกลัวอะไรชิกกี้
โอ้ย กลัวตรงมาเยอะเนี่ยแหละเอ็นเจมาเยอะเกิน
<laughs> มาเยอะแค่ไหนเชียวที่บอกว่าเยอะนะ
โอ้โหกองทัพเลย
โอ้ยฉันได้ถังน้ำมันมาเยอะเลย
ก็ดีเอ็นเจเพราะว่าฝนมันตกถี่มากเลยตอนนี้
นั่นสิรู้สึกว่าผ่านไป 3-4 คืนฝนตกไปแล้ว 3-4 รอบ
เหมือนไม่อยากให้แคมป์ไฟเราเต็มแต่ว่ารอบนี้แคมป์ไฟจะเต็มหรือยังอ่ะ
เหลืออีกเยอะไหมอ่ะ
เจ้าที่จำไม่ผิดล่าสุดครึ่งหลอดนะ
เพิ่งหลอดเหรออุ้ยน่าจะเต็มแล้วล่ะชิกกี้เดี๋ยวฉันเราไปเติม
กันเจอกันที่แคมป์ไปเลยไปเลย
โอเคได้เลยจะได้ไปช่วยเด็กคนที่4กัน
ฉันกลับมาแล้ว
ฉันก็กำลังจะถึงแล้ว
ชุบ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 โอ้โหฉันว่าเธอต้องเติมเต็มแน่นอนเลย
เต็มอยู่แล้ว มึงไงล่ะโอ้ยพอดีเลยหมดเกลี้ยงเลยกระเป๋าฉัน
เออโอเค ส่วนเด็กคนที่3ก็กลับมาแล้วว่าแต่ทำไมนั่งอยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย
<laughs> ทำไมเด็กไม่ยอมเอาแคมไปตั้งแคม
ไปตั้งแคมป์ซะโอเคเอาละเด็กคนสุดท้ายไปแล้ว
โอ้ยอยู่ทางนี้ชิกกี้มาโลด
เฮ้ยเดี๋ยวพกอาหารไปด้วยซะหน่อยดีกว่าเดี๋ยวหิวกลางทาง
ฉันฝากเผื่อมาด้วยฉันสิอะไรจะพูดอะไร
ฝากเผื่อมาด้วยฉันสิคืออะไรเอ็นเจ
ฝากเผื่อฉันด้วยได้สิได้ไหม
เฮ้ยเอ็นเจตั้งสติก่อนพูดใหม่อีกรอบนึง
ฉันฝากหน่อยได้ไหมเผื่อฉันด้วยได้สิ
<laughs> ไม่ได้ดีขึ้นเลยอ่ะเอ็นเจ
เอาไปว่าจากมันเถอะไอ้ตายเถอะเอาแล้วฉันเข้ามา stronghold ทำไมดิ
เฮ้ยโอ้โห เอ็นเจ
งงเลย
ผิดทางออกมาเร็ว
โอ้ยทำไมพิษถึงทำอะไรจะพวกนั้นไม่ค่อยได้เลยโอ้แต่นอนเรียงกัน3 คนเลยอะไปไหน
อ้าวแล้วไม่เดินไปเดินมาฉันนำเธอเฉยเลย
ฉันอยู่ที่ stronghold เฮ้ยนายไปอยู่ที่ไหนรอฉันด้วย
นี่ไงฉันถึงถ้ำเด็กเรียบร้อยแล้วเนี่ย
นายเดินไวเกินนะชิกกี้นายไม่รอฉัน
ไม่เธอแวะ
แต่ไม่ได้แวะก็ฉันพูดไม่รู้เรื่องอะฉันก็เลยเบลอนะสิ
นี่โอ้โหติดไฟเป็นแผงเลยเป็นไง
โอ้ยฉันเห็นหลอดเขียวไปเพียบเลยอะเดี๋ยวฉันพากำลังเสริมไปนะ
ถึง มาเร็ว เอ็นเจ ฮะเดี๋ยวนะมีกำลังเสริมมาด้วยเหรอนี่แน่
มีมาด้วยล่ะ
โอ้ my god เอ็นเจ
ว้ายฉันไม่ได้ตั้งใจ
กำลังเสริมที่ว่านี่ไม่ใช่พวกเราแต่เป็นแบบพวกนู้นสินะ
เดี๋ยวฉันขอจัดการกำลังเสริมก่อนก็แล้วกัน
เดี๋ยวฉันช่วยเอ็นเจนี่เป็นไงล่ะโอ้
สุดยอด
แย่แล้วสิมันหันมาทางฉันเอ็นเจ แบบนั้นแหละฉันสามารถโยนขวดได้ไกลมากนี่ เป็นไงเอ็นเจเอ้าโยนให้มันโดน
เฮ้ยก็โดนนี่ไง
<laughs> ไม่โดนหมี
หมีมันตัวใหญ่อ่ะ
โอ้ย
พิกกี้นายนี่ซื่อบื้อจังเลยนะ
ปะโถเอ้ยโหเป็นภาระเลยอันนี้ช่วยด้วย
ไม่โดนโอ้
ช่วย
no ไปละฉัน
เอ็นเจ
อุ้ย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 ทำไมเดี๋ยวนะชิกกี้แปลกๆอ่ะ
ไม่นะเอ็นเจเอ็นเจใช้ bandage แล้ว
ว่าแต่ว่าทำไมหมีมันกัดฉันไกลแปลกๆอ่ะอาจจะต้องใช้อันนี้ฮิวตัวเองไปก่อนนะชิกกี้ว่าแต่นายนี่มีอาหารเยอะเหมือนกันนะแวะกินแป๊บนึง
เอาเฮ้ยขโมยอาหาร
โอ้ยตายแน่ฉันได้ตายยังเครียดแน่เล ย
สรุปแล้วใช้ขวดยาฮิวได้ไหมอ่ะ
ฉันไม่รู้ว่ามันจะสุ่มนะว่ามันจะฮิวได้ไหมอ่ะ
อ๋อมีโอกาสฮิวได้ไม่ได้สินะ
ใช่แล้ว
สรุปมันดีไหมเนี่ย
โอ้หมีก็อยู่เยอะเออชิกกี้นายหายไปไหนเดียวอ่ะ
<laughs> ฉันกลับมาที่แคมป์แล้ว
นี่นายใช้ Robux แก้ปัญหาอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วฉันดูทรงแล้วเธอน่าจะไม่รอดอ่ะ
ก็ถูกแล้วล่ะเพราะฉันไม่มี bandage แล้วนะสิ
อ๋อเหรออย่างนั้นโอเคฉันกำลังกลับมาแก้แค้น เธอนี่แหละเอ็นเจ
นายต้องแก้แค้นคนอื่นไม่ใช่ฉัน
ไม่เธอนั่นแหละเป็นคนพาหมีตัวนั้นมา
ฉันไม่ได้พาหมีมาฉันพาหมามาอุ้ยต้องโยนเยอะอยู่นะเนี่ยเฮ้ยทำไมฉันยิ่งวิ่งมันยิ่งตามกันเยอะจังเลยอะจิกกี้
ยิ่งวิ่งมันก็ยิ่งลากไงเอ็นเจนี่ฉันมาช่วยแล้ว
แต่อยู่นิ่งๆก็อยู่นิ่งๆก็โดนนะสิ นี่จะช่วยชีวิตนายอยู่นะเนี่ย
นี่โอเค คือเล่นอาชีพนี้มันสนุกอยู่อย่างหนึ่งตรงที่มันเหมือนแบบว่าเล่นอาชีพนักปาระเบิดอะเอ็นเจ
ก็นั่นนะสิโอ้โหปลาโอ้
เอออ๋อโอ้ไม่นะไม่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 
ย โอ้ ย
no no
ปลาสนุกปลาเพลินทีหลังอย่าปลาเพลินไม่งั้นเดี๋ยวตาย
ฉันไม่ชินกับการเล่นอาชีพที่วิ่งช้าเอ็นเจเฮ้ยเอ็นเจระวัง
โอ้ชิกกี้นายอย่าทักอย่าทักเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้นายดู step คนเป็นแม่มดเนี่ยเขาเล่นกันยังไง
โอเคเดี๋ยวฉันนอนรอดูอยู่ตรงนั้นแหละ
ตรงไหนอะชิกกี้
นี่แหละตรงหน้าถ้ำนี่เลยเอ็นเจเอ็นเจสู้ๆเอ็นเจ
โอ้ย โอ้ยวิ่งปูดวิ่งปูด
เอ็นเจอย่าให้เสียชื่อเอ็นเจ
วิ่งปูดไม่ได้ไม่เสียไม่เสีย
เออโอ้เจ็บเจ็บเอ็นเจพวกเรา
มีขี่คอมีขี่คอ
ตายแน่เอ็นเจตายแน่โอ้ my god เสียชื่อชิกกี้เอ็นเจเอ็นเจชิกกี้
มี ขี่คอ โอ้ย มีขี่คอกันเป็นแถวอย่างนั้นมันยุติธรรมแล้วเหรอบันหน่อยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวฉันจะยังไม่ยอมแพ้หรือจะยอมแพ้ดีฉันวิ่งก่อนดีกว่าจังหวะนี้
ห้ามตายแล้วเธอต้องหา bandage มาชุบฉันให้ได้
ฉันจะหาเป็นเด็กจากที่ไหนจิกกี้โอ้เหมือนมันจะอยู่ตามฉันแล้วแฮะก็ไม่เห็นมันจะฮิวเลยนะ
โหน้ำยาไม่ยิวอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นมันอาจจะบั๊กอยู่ก็ได้นะเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิทำไมวิ่งไปวิ่งมามี3ตัวแล้ววะจิกกี้อ๋อเข้าใจแล้วต้องปาใส่ศัตรูฉันถึงจะได้ฮิวแต่ว่ามันสุ่มเอฟเฟกต์นะ
อย่างนั้นเหรอ
ได้แล้ว
ก็คือต้องปาแบบว่าชิดๆกับศัตรูอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ต้องปาใส่ศัตรูเฉยๆอะถ้าขึ้นเอฟเฟกต์ที่ติดหัวใจเท่ากับว่าฉันจะได้ฮิวแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็คือไม่ได้มันแค่สุ่มเอฟเฟกต์เฉยๆอะจิกกี้แต่การฮิวจะต้อง
โอ้ เข้าใจแล้ว
ปาใส่ศัตรู
โอ้โหแปลกชะมัดเลยแฮะ
เป็นเหมือนดูดเลือดศัตรูมาจิกกี้
โอ้โหลำบากเหมือนกันนะน่ะ
โอ้ได้มาแล้วโอ้โหดวงดีอะไรขนาดนี้
ได้อะไรมาเอ็นเจ
ฉันได้ med kit นะสิ
โอเครีบมาชุบฉันเลย
มาแล้วพวกนายต้องจดจำสิ่งนี้เอาไว้แล้วนายก็จะต้องจ่ายฉันมาด้วยเงิน300 Robux
Robux อีกแล้วเหรอ
ใจแล้วอานาบอกฉันทีว่ารอบตัวนายไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไรเงียบกริบเลย
จงเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยว้า
โอ้ไม่น่ารอดแล้วแบบนี้เอ็นเจ
ใจเย็นชิกกี้ทุกอย่างมันแก้ไขแก้ไขได้
เอ็นเจไม่น่าดีเท่าไหร่มาตอนกลางคืนแล้ว
โอ้ no แต่จะได้ฟื้นกี่โมงเอาว่าฉันเอานายเข้ากระเป๋าก่อนดีกว่าไปล่ะ
เธอจะรอดไปจากตรงนี้หรือไม่
ฉันต้องรอดสิชิกกี้เพราะว่าฉันคือคนที่เป็นแม่มดยังไงล่ะ
โอเค
เรื่องเอาตัวรอดแต่ฉันเก่งอยู่นะนายเห็นการผจญภัยของฉันไหม
ฉันเห็นอยู่ฉันกำลังนั่งดูอยู่เลยมีแดกคิวล่ากำลังตามหลังเธออยู่
นั่นแหละคือการผจญภัยของฉันเลยเฮ้ยนี่แน่เดคูล่าไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ
แดกคิวล่าโดนน้ำยาแม่มดไม่เป็นไรล่ะ
อุ้ยไม่เป็นนะชิกกี้
เอาแหละ
จงตื่น
อัญเชิญฉันกลับขึ้นมา
โอ้โหเหนื่อยแล้วเนี่ยเด็กคนที่สี่เนี่ย
ทำไมมันลำบากกว่าที่คิด
ก็นั่นนะสิทำไมลำบากกว่าที่คิดเอาเป็นว่าเช้านี้เราโอเคแล้วไหมต้องช่วยได้แล้วนะ
<laughs> พุ่งเลยพุ่งไปช่วยเลยเอ็นเจ
ได้เลยนี่พุ่งเลย
ไปตั้งแต่ตอนนี้แหละเฮ้ยเธอแย่งแครอทฉันกิน
ฉันก็หิวเหมือนกันนะ
เฮ้ยบลูเบอร์รี่ฉัน
เธอนายมากินตามฉันทำไมฉันจะกินบลูเบอร์รี่เฮ้ยจิกกี้
เอ้ยโอ้โหอาหารหายาก <laughs> ไปไปไปเอ็นเจรีบเลยรีบเลย
เช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว ไปทางไหน ฉันหลงทาง
ตามฉันมา
โอ้โหฝนตกทุกวันเลยอะ
เอาแหละด้วยน้ำยาสีเขียวอันนี้บอกเลยว่าเราต้องช่วยเด็กได้แน่นอนในวันนี้
มาเดี๋ยวฉันนายจัดการหมีก่อนก็แล้วกันฉันจัดการตัวที่ตามข้างหลังเรามาก่อน
โอเคเดี๋ยวฉันลาก จะปั๊บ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 รอให้หมีติดไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ติดไหมติดไหม
ไม่ติดไอ้เจสู้แล้ว
ติดแล้วเนี่ยเลยติด โอเคถ้ามันมีหมีธรรมดาด้วยเหรอนะ
ใช่แล้วมันมาติดมาด้วยตัวหนึ่ง
นี่นะโอ้โหโดนไป2 อันเป็นไงล่ะเจ็บละสิ
จุกจุกไปเลยจุกจุกไป
เจ็บหรือเปล่า
นี่จุกจุกไป
นี่โดนไปเลยฟ้าผ่าแล้วชิกกี้
ปาอัดเข้าไปโอ้หมีไฟลุก
ปาเลยปาไฟลุกไฟลุกนี่เดี๋ยวฉันจัดการเติมไฟ
ได้กินแน่นอนหยิบปืนยิงแล้วจังหวะนี้
เนื้อหมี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 
อุ้ยเฮ้ยลืมไปเป็นแม่มดเป็นแม่มดลืม
อ้าว นายใช้ปืนนะชิกกี้เราไม่ใช่แม่มดที่แท้จริง
โอ้ยตายแน่ฉันตายแน่อีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไม่นะ
เอาอีกแล้วเอ็นเจเอาอีกแล้ว
นี่ ฉันช่วยลากฉันช่วยลากฉันช่วยลากมาเร็ว
ชีวิตมันช่างสุ่มเสี่ยง เอาละเดี๋ยวฉันช่วยเอ็นเจช่วยด้วย
นี่ทำไมไม่ตายสักทีให้ตายเถอะแข็งแกร่งกันจังเลยนะหมีเนี่ย
หมีไฟลุกหมีไฟลุกนี
หมีไฟลุก่ได้กินอาหารแน่นอนอาหารอร่อยข้างหลังนายชิกกี้
โดนเข้าไป เฮ้ยมันยังไม่ตายเอ็นเจ
โอ้ no อ๋อ
เฮ้ย
แล้วจะวิ่งเข้าไปหาหมีทำไม
ไม่แน่เผาเลยดิเผาได้กิน
ต้องอร่อยแน่โอ้โหได้กินเนื้อย่างพอดีชิกกี้เนื้อเยอะไหม
นี่ไงโอ้โห หนังหมีกรอบๆน่าจะเหลือแค่ตัว2ตัวนะ
งั้นก็จัดไปเลย โอ้โห
นี่แน่
ตัวสองตัวของนายกับฉันไม่เหมือนกันนี่หุยทีเดียวโดนลวด3เลยชิกกี้
เวลาอยู่เป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ยมันเล่นสนุกดีนะอาชีพเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ
โยนเข้าไปโอ้โหเหมือนเล่นอาชีพนักปาระเบิด
โอ้ยตัวเดียวแล้วจบอย่างนี้จบแน่ปิดเกมไปเลย
โอ้โหโอเคเปิดเข้าไปช่วยให้ไวเลยเอ็นเจ
อุ้ย กล่องดาว
โอ้โหห่วงของก่อนเด็ก
เปิดดูป้องได้คุณนายมาตอนนี้
นี่แล้วดูเด็กคนสุดท้ายเอ็นเจ
ไปเหรอ
เด็กคนสุดท้ายคือแม่มดไงล่ะโอ้โหภารกิจ
เฮ้ย แม่มดสุดยอดนี่เอ็นเกมสุดๆไปเลย
ใช่แล้วอาชีพแม่มดมาช่วยแม่มดรีบกลับเร็วเอ็นเจ
กลับไปโหลดกลับไปโหลด
เอาแหละในตอนนี้เราก็ช่วยเด็กครบ4คนด้วยอาชีพแม่มดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้ว
บอกเลยว่าเป็นอาชีพสายฟรีที่แบบว่าก็โหดอยู่สำหรับสายฟรีนะครับแต่สำหรับ900 candy แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเก็บลำบากอยู่เหมือนกัน
ไม่ใช่ค่อนข้างอะลำบากลำบากบอกเลยไม่รู้ว่าจะเรียกว่าคุ้มดีไหมเนี่ย
นั่นสินะแล้วตอนนี้เราก็มาเล่นให้ทุกคนดูแล้วถ้าคุ้มไม่คุ้มยังไงก็พิมพ์บอกในคอมเมนต์ด้วยนะครับ เอาแหละพวกเราขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิม
วันนี้ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปแล้วแม่มดปุ้ง <chuckles>
ไปละแม่มดปุ้ง